เฮ้ย อุ้ยมา
ได้แล้วเหรอ10 ตัวพอวันนี้
<laughs> ตัวแรก
ใส่กระมังใส่กระมัง
ได้ไหมใช่นะ
เออนั่นแหละ เลิศ งงมาก
เฮ้ยได้เว้ยคืออยู่คืออยู่
10 ตัวก็คือกลับบ้านเลย เดินพูด
เฮ้ยตัวมันก็ใหญ่อยู่เนี่ยเอายัง นี่ดู ตัวยังใหญ่ หอยตลับ เพื่อเคยกินไหมหอยตลับ เฮ้ยมีหอยอันนี้มาด้วยปะ นี่หอยอะไรวะ
หอยสัง
มั่ว
เฮ้ย
โอ้แค่นี้ก็เยอะนะกี่โลเนี่ย
มีดูนี่
หนักดูนะ3 โลอะ พอ